วันนี้ก็คือวันที่ 17 เมษายนค่ะ แต่ 17 เมษายน ปี 2557 หรือนับไปแล้ววันนี้ครบ 10 ปีแล้วค่ะสำหรับการหายตัวไปของคุณบิลลี่พรจีรักจงเจริญ เขาเป็นชาวกะเหรี่ยงบางกลอยนะคะ ซึ่งเป็นนักกิจกรรมที่ต่อสู้เพื่อสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยค่ะ วันนี้ที่หมู่บ้านบางกลอยโป่งลึกบางกลอยที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีก็มีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นเพื่อย้ำเตือนสิ่งที่เขาพยายามต่อสู้มาอย่างต่อเนื่อง จะน่าสนใจแค่ไหนมีภาพบรรยากาศและเนื้อหาติดตามได้ทางเพจ The Active ได้ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ แต่สำหรับรายการของเราวันนี้ค่ะ ก็ยังคงอยากให้คุณผู้ชมย้อนดูตลอด 10 ปีที่ผ่านมา จริงอยู่นะคะคุณผู้ชมเหมือนชื่อรายการของเราในวันนี้ค่ะ 10 ปีบิลลี่ตามหาสิทธิของชาติพันธุ์ที่แน่ๆนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าตอนนี้การค้นหาตัวการคืบหน้าในทางคดีอาจจะยังไม่สำเร็จนะคะ แต่อย่างน้อยๆค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นก็ทำให้ชาวกะเหรี่ยงคนเล็กๆคนหนึ่งที่อาจจะเสียงไม่ดัง กลายเป็นเสียงที่ดังมากขึ้น และเหตุการณ์เหล่านี้แหละค่ะเป็นแรงกระเพื่อมสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายหันมามองถึงการหาแนวทางเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์จนมาถึงวันนี้ วันนี้ช่วงแรกเราเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ 10 ปีที่ผ่านมา บิลลี่ไม่อยู่ในกระบวนการทวงคืนความยุติธรรม วันนี้กระบวนการยุติธรรมเหล่านี้เดินทางไปถึงไหนแล้ว ทีมงานของเราประมวลมาให้ชมกันค่ะ
ห้ามไม่ได้ ทำไมรัฐบาลน้อยที่เรา
บิลลี่ พรจีรักจงเจริญเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เขาใช้ภาษาไทยได้ดีจึงเป็นตัวแทนชาวกะเหรี่ยงในผืนป่าแก่งกระจานคอยสะท้อนปัญหาคนอยู่กับป่า เขาเป็นหนึ่งในแกนนำที่ดำเนินคดีกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกรณีเผาทำลายที่พักและยุ้งฉางเพื่อผลักดันชาวบ้านออกจากบริเวณที่เรียกว่าบ้านบางกลอยบนหรือใจแผ่นดินเมื่อต้นปี 2554 ก่อนหายตัวไปบิลลี่อยู่ระหว่างเตรียมข้อมูลคดีสำหรับเบิกความต่อศาล นี่คือสำเนาเอกสาร2แผ่นที่บิลลี่เขียนด้วยลายมือเตรียมถวายฎีการะบุถึงผลกระทบและความยากลำบากของชาวบ้านที่ถูกเจ้าหน้าที่ผลักดันจากป่า แต่เอกสารฉบับนี้ก็หายไปพร้อมกับตัวบิลลี่ในวันที่ 17 เมษายน 2557 หลังการหายตัวไปชาวบ้านช่วยกันตามหาและแจ้งความคนหายที่สภ.แก่งกระจาน ต่อมานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในขณะนั้นระบุว่าได้จับตัวบิลลี่เพราะบุกรุกป่าพร้อมของกลางเป็นน้ำผึ้งป่าจำนวนหนึ่งยืนยันหลังการสอบสวนตักเตือนจึงปล่อยตัวไป เวลาผ่านมาเกือบ3ปีมีนาคม 2560 มือนอยื่นหนังสือขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI รับคดีการหายตัวของบิลลี่เป็นคดีพิเศษ ล่วงเลยมาจนถึงปี 2561 DSI จึงรับคดีการหายตัวของบิลลี่ไว้เป็นคดีพิเศษพร้อมเริ่มกระบวนการสอบสวนอีกครั้ง จนทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้นในช่วงบ่ายวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา เมื่อ DSI แถลงยืนยันพบกระดูกมนุษย์ 2 ชิ้น ถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร 1 ถัง เหล็กเส้น 2 เส้น ถ่านไม้ 4 ชิ้น และเศษฝาถังน้ำมัน ทั้งหมดจมอยู่ในน้ำบริเวณสะพานแขวนจุดท่องเที่ยวสำคัญของอุทยานแก่งกระจาน หลังส่งวัตถุพยานที่พบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์ก็พบว่าวัตถุดังกล่าวคือชิ้นกระดูกกะโหลกศีรษะข้างซ้ายของมนุษย์ มีรอยไหม้สีน้ำตาล รอยแตกร้าว และการหดตัวของกระดูกจากการถูกความร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 200 ถึง 300 องศาเซลเซียส ที่สำคัญจากการตรวจสอบ DNA ของกระดูกชิ้นดังกล่าว พบสารพันธุกรรมตรงกับมารดาของบิลลี่ DSI จึงเชื่อว่ากระดูกที่พบเป็นของบิลลี่ที่เสียชีวิตโดยไม่ทราบวิธีทำให้ตาย แต่นำร่างมาเผาทำลายเพื่ออำพรางคดี ท่ามกลางความหวังของครอบครัวว่าบิลลี่จะไม่ตายฟรี คนผิดต้องถูกลงโทษ แต่แล้ววันที่ 15 ตุลาคม ครม.ได้อนุมัติย้ายพันตำรวจโทกรวัฒน์หัวเรี่ยวหัวแรงหลักของการทำคดีนี้ ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม จากนั้นไม่นานศาลได้อนุมัติหมายจับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรและพวกรวม 4 คน โดยยื่นฟ้อง 5 ข้อหาฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันใช้อาวุธข่มขืนใจผู้อื่น ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขัง หรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตาย ร่วมกันโดยทุจริตหรืออำพรางคดี รวมถึงการละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ล่วงเลยมาจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2566 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง นัดอ่านคำพิพากษาคดีฆาตกรรมบิลลี่ โดยพิพากษาสั่งจำคุกนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นเวลา 3 ปีไม่รอลงอาญา ตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนข้อกล่าวหาฆาตกรรมบิลลี่ศาลยกฟ้อง โดยนายชัยวัฒน์ได้ยื่นขอประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวตีราคาประกัน 800,000 บาท พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ขณะที่ครอบครัวบิลลี่ยืนยันจะติดตามทวงถามความยุติธรรมต่อไป แม้ข้อสรุปการค้นหาความจริงกรณีการหายตัวไปของบิลลี่เป็นเวลา 10 ปี แทบเลือนลางเต็มที
นั่นคือสิ่งที่ทีมข่าวของเรานะคะพยายามประมวลให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความพยายามต่างๆตลอด 10 ปีที่ผ่านมาค่ะกิจกรรม 10 ปีบิลลี่พรจีรักจงเจริญผู้พิทักษ์สิทธิ์แห่งบางกลอยณใจแผ่นดินวันนี้เนี่ยก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะนอกจากจะมีพิธีการรำลึกต่างๆแล้วค่ะสิ่งนี้ยังสะท้อนไปถึงการความพยายามในการแก้ปัญหาสิทธิชุมชนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขพร้อมๆกับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของคุณบิลลี่ด้วยวันนี้เราประมวลให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่กลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาเลยค่ะกิจกรรมที่มูลนิธิผสานวัฒนธรรมภาคีเซฟบางกลอยและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นในครั้งนี้มีทั้งการล้อมวงกินข้าวด้วยนะคะแล้วก็มีนิทรรศการการรับชมภาพยนตร์การถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้ของคุณบิลลี่และชาวบางกลอยเพื่อร่วมรำลึกถึงความทรงจำต่างๆที่เกิดขึ้นกับบิลลี่และชาวบางกลอยค่ะด้านของผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมก็บอกว่าแม้จะผ่านมากว่า 10 ปีแล้วที่คุณบิลลี่ลุกขึ้นมาสะท้อนปัญหาการเข้าไม่ถึงสิทธิ์ต่างๆของชาวบางกลอยโดยเฉพาะสิทธิ์ของที่ดินทำกินจนกระทั่งคุณบิลลี่หายตัวไปและชัดเจนว่าเสียชีวิตจากการตรวจสอบของ DSI แต่จนถึงวันนี้ค่ะชาวกะเหรี่ยงบางกลอยก็ยังคงเผชิญปัญหาเดิมๆแถมบางอย่างลำบากมากขึ้นทั้งเศรษฐกิจปากท้องบางส่วนก็ยังไม่มีที่ดินทำกินหรือมีก็ทำกินไม่ได้เพราะพื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมต่อการทำการเกษตรการไม่สามารถทำการเกษตรดั้งเดิมได้ซึ่งการเกษตรแบบดั้งเดิมคือมีความหลากหลายทางอาหารอย่างไร่หมุนเวียนนะคะ
ปีแล้วเรื่องที่ดินก็ไม่ไปไหน มีทีมลงมาวิ่งเต้นเรื่องที่ดิน ก็ไม่ยังผลอีก คณะกรรมการชุดต่างๆที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นของธรรมนัสหรือของอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่เกิดผลอีก เราก็เลยคิดว่าเราอยากไปโอบอุ้ม ชุมชน ด้วยก่อน ก็เลยจัดกิจกรรมในลักษณะรำลึกนะคะ จัดในชุมชน แล้วก็มีเรื่อง สร้างความเข้าใจชุมชนเรื่อง ที่ดิน เรื่องคดีความ แล้วก็รับฟังเขาว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานะคะ
ด้านผู้ประสานงานภาคีเซฟบางกลอยนะคะมองว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือผู้ที่รับผิดชอบปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งการเผาไล่รื้อชาวบางกลอยลงจากถิ่นฐานเดิมบางกลอยบนการสูญเสียคุณบิลลี่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของนายชัยธวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงและนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนที่อยู่ในเขตป่า ซึ่งช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ คณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอย หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ก็มีมติให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมตั้งคณะทำงานขึ้นมา 3 ฝ่ายด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยตัวแทนของกระทรวงทรัพย์ กรรมการอิสระและตัวแทนของชาวบ้าน ตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาแนวทางให้ชาวบ้านบางกลอยที่ประสงค์จะกลับไปบางกลอยบน ได้ทดลองทำไร่หมุนเวียนดำรงวิถีชีวิตแบบเดิมตามที่พวกเขาเลือก แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
กระทรวงทรัพย์ควรทำที่สุดนะครับในตอนนี้ก็คือการตั้งคณะทำงาน3ฝ่ายเพื่อให้คณะทำงานชุดนี้ ได้ เดินหน้านะครับในการแก้ไขปัญหาอย่างเร็วที่สุดเพื่อให้ทันอย่างน้อยก็คือทันในฤดูการเพาะปลูกแบบไร่หมุนเวียนในปีหน้านะครับผมแล้วก็อยากจะให้สังคมร่วมกันจับตาด้วยนะครับว่าการคืนสิทธิ์ให้พี่บิลลี่นะครับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการ ป้องกันการบังคับสูญหายการซ้อมทรมานซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเดินหน้ากันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นเดิมพันสำคัญของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มากกว่า 4,000 ชุมชนณขณะนี้ด้วยครับว่าชะตากรรมของ พวกเราจะเป็นยังไงต่อไปภายใต้กระทรวงทรัพย์ที่มีแนวคิดแล้วก็ยังไม่ปฏิบัติตามแนวนโยบายของรัฐบาลณขณะนี้ครับ
ส่วนการทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวบิลลี่และชาวบางกลอยผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมก็บอกนะคะว่าน่าจะมีความคืบหน้าภายในพฤษภาคมนี้หลังจากได้ยื่นอุทธรณ์หลังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยกฟ้องนายชัยวัฒน์ในข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและการอำพรางศพด้วยโดยยื่นฟ้องแพ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาฐานละเมิดประชาชนเรียกร้องค่าเสียหายอย่างเช่นค่าทำกิจกรรมต่างๆในการค้นหาค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวซึ่งอยู่ในชั้นกระบวนการพิจารณาของศาลด้วยค่ะนั่นคือการประมวลภาพรวมทั้งหมดกรณีของคดีคุณบิลลี่นะคะและความคืบหน้าต่างๆที่หลายฝ่ายกำลังพยายาม เดินหน้าตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อค้นหาความจริงนะคะ